สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง จะหกโมงแล้วครับ พาพี่น้องมากูเบ็ด ลงเบ็ดโฟมไปยี่สิบกว่าหลังว่านครับลุยน้ำมากพี่น้อง ลุยน้ำลุยปลา นี่สิเขาไปฟังนี่สิเขาไปทางนี่ครับพี่น้องมีแต่หก ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกันมึงว่าจะหมานบ่ครับพี่น้อง ไปครับ หลังแรกเป็นจะได้พี่น้อง หลังแรกเป็นจะได้ ก็เสือกดึงครับสิ บ่มีครับพี่น้องเก็บก่อน ทั้งสองครับพี่น้องโอ้ปลาคอหน่อย เอาแต้มแรกครับพี่น้อง นี่ครับ คอหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ สภาพไม้น้ำท่วมครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง อย่ามาได้ลังเด้อพี่น้อง ปลาก็บ่กินเบ็ดมา ปลาบ่กินเบ็ดพี่น้อง ลังนี่เป็นจังได เข้าไปอยู่ในแท้ โอ้ยเก็บก่อนครับพี่น้อง หกโพดเก็บยาก อย่ามาหลายหลังเลยพี่น้องเอ้ย แต่มีเสียงดินครับหลังนี่ ไปเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง มันแม่นอิหยังมันแม่นความจริงบ่ นี่ครับดินอยู่นี่แหละ มาลุ้นนำกันพี่น้อง สายตึงอยู่ครับสายตึงอยู่ สายตึงอยู่ครับพี่น้องมาลุ้นนำกัน มันคือหยัง มันไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่พี่น้อง ไปแล้วบ่ครับ โอ้ยังยังยังพี่น้องยัง ยังครับอ๋อ นี่แต้มแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่สวยๆครับพี่น้องเอาแล้ว แต้มสองครับพี่น้องนี่ ใส่งามอยู่ โตกำลัง ต้มป่นครับพี่น้องนี่ สวยๆครับพี่น้องสวยๆเก็บก่อนครับพี่น้อง อยู่ในน้ำครับ เอาแล้วแต้มสองครับพี่น้อง ให้สองแต้มนะครับ ปลาคอลุ่นปนลุ่นตากแดดครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับยังอยู่สี่หาหลัง ข้างล่างนี่ครับพี่น้อง ยังหลากโฟมเข้าไป โอ้ย นี่เด้อ อยู่ในน้ำยาก ใช่ละ ใส่เลยพี่น้อง คืออหยัง ค้ำหาปลาเลยพี่น้อง บ่มีครับ เก็บกันครับพี่น้องโอ้ยยากโพด อู้ปลาบ่อนเสืออยู่ อันนะค้ำไปถึงโต๊ะปลาพอดี นี่ครับ ไอ้ชนอู้งามอยู่ นี่พี่น้อง ค้ำมาถึงโต๊ะปลามาหันว่าบ่มีนี่ครับ สวยๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ แม่มันมาแล้วครับพี่น้อง มันมาแล้วครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว นี่แหละครับเหลือประมาณสองหลังครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ มันตัวนี้ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องนี่อยู่ป่า เก็บก่อนครับ สุดท้ายพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็ง ถือโอกาสล่าพี่น้องไปเลยเด้อครับเพราะว่าอยู่ในน้ำ นี่ครับผมกับฟ้าไปเฮ็ดงาน นะครับพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับพี่น้องอีสานนะครับคือเก่า ไปแล้วครับเช้านี้ อยู่ในน้ำครับกลัวจะไปหอนมองเห็นงาน ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องไปแล้วครับ